สวัสดีครับ วันนี้จะมาพาชมครับ 4 ประตู HI-LANDER ยกสูงนะครับ เกรด Z 2.2 MAXFORCE วันนี้พาชมเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ พร้อมกับชุดแต่งนะครับ S-Sporty นะครับ วันนี้ก็แต่งรอบคันตั้งแต่หน้าด้านข้างนะครับ พาชมนะครับ เริ่มตั้งแต่ด้านหน้านะครับ ไฟหน้าของตัว Z ตัวนี้จะเป็น LED พร้อมไฟ Daylight นะครับนี่ครับดีไซน์สวยงามแบบนี้นะครับ ไฟตัดหมอกก็จะเป็น LED ให้นะครับนี่ครับแสงสีขาวนะครับ แล้วก็ชุดแต่งวันนี้ก็จะ Sporty นะครับเนี่ยครับตั้งแต่กันชนหน้านะครับนี่ครับดีไซน์ก็ เป็นกะเป็นเสริมนะครับ ให้สวยงามขึ้นหล่อขึ้นนะครับ สีดำขาวมุกแล้วก็สีบรอนซ์นะครับ แล้วก็ตัวกระจังนี่ก็จะเป็นดำเงานะครับ วันนี้ก็จะเป็นสีนะครับ ออกเขียวนะครับ เขียว RS หรือว่าเขียว SUV ของ m ิ X เรานะครับ คุณลูกค้าสามารถสั่งได้นะครับ ตั้งแต่เป็นแดงนะครับ ก็คือชุด Sporty เดิมนะครับ หรือจะเป็นสีฟ้าแบบรถไฟฟ้าก็สามารถสั่งได้ หรือสีอื่นๆ ก็สั่งได้นะครับ มาดูด้านข้างนะครับ วันนี้ รถพร้อมกับชุดแต่งไปเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวล้อเดิมๆจะเป็นล้อ 18 นะครับตัวนี้ครับ พร้อมยาง Bridgestone นะครับ เสริมนะครับ ตัวซุ้มล้อนะครับนี่ครับ นี่ครับ สีดำนะครับ สวยๆนะครับ คุณลูกค้าเนี่ย ถ้าใส่ซุ้มล้อเข้าไปแล้ว อยากจะแต่งเป็นแบบออฟโรดซิ่งๆนะครับ ก็สามารถไปเปลี่ยนล้อให้ใหญ่ขึ้นนะครับ หรือว่าจะยกขึ้นก็สวยขึ้นนะครับ นี่ครับด้านข้างเขียนว่า Highlander นะครับ พร้อมชุดแต่งสติกเกอร์นะครับนี่ครับ S-Sporty นะครับ สวยๆครับ เป็นลายสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านบนก็จะมีครอบเสาอากาศนะครับนี่ครับทำให้ดูหล่อขึ้นนะครับ กระจกด้านข้างพร้อมไฟเลี้ยวก็จะมีครอบนะครับดำเงานะครับ พร้อมเส้นสีออกเขียวนะครับ นี่ครับเพื่อให้ match นะครับสำหรับลูกค้าชอบแบบนี้นะครับ แล้วก็มีกาบด้านข้างนะครับนี่ครับ เสริมขึ้นมานะครับ เป็นออกดำด้านนะครับ บันไดข้างมีพร้อมนะครับ มือจับโคมิ กุญแจรีโมทพร้อมกันขโมยนะครับ มีให้ นี่ครับ ก็แผงข้างก็เป็นมิอุระดีไซน์นะครับ ภายในก็จะเป็น พักแขนนะครับ หนังแล้วก็เป็นดำเงาตัดๆนะครับ สวยๆนะครับ คอนโซลดำบุนุ่มอย่างดีนะครับ เดินได้สีบรอนซ์นะครับ พร้อมจอสัมผัสนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ พร้อมกับกล้องหลังนะครับนี่ครับ เบาะหนังนะครับนี่ครับดีไซน์สวยงามครับ เป็นสีดำนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับภายในก็เป็นโทนสีดำนะครับ นี่ครับดูแลรักษาง่ายนะครับ ออกดุดุหน่อยนะครับสำหรับตัว Z นะครับ นี่ครับ มาดูตอน 2 นะครับ นี่ครับแผงข้างนะครับ ดีไซน์สวยงามแบบนี้เลยนะครับ ภายในเป็นโทนดำนะครับ แล้วก็มีช่องแอร์ตรงกลางนะครับนี่ครับ แบบนี้เลยแล้วก็มีช่องเสียบ USB-C ให้นะครับ สะดวกสบายนะครับ กว้างนะครับตัวนี้ครับ ไฟส่องสว่างนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีลำโพง tweeter ให้นะครับ แล้วก็พร้อมนะครับสปอยเลอร์หลังคานะครับ อันนี้ก็จะเป็นดำเงานะครับ ตัวนี้ก็ครอบไว้นะครับ กันแดดได้นะครับ สวยงามด้วยนะครับ นี่ครับติ๊กเกอร์นะครับ ที่กระบะก็จะเป็น S Sporty นะครับ ตัวนี้เป็นลายสีขาวนะครับ ตัดสวยๆนะครับ มาดูด้านท้ายนะครับนี่ครับชุด ไฟท้ายนะครับ Triple Armor LED นะครับ สวยๆแบบนี้ครับ ฝาท้ายนะครับ พร้อมกล้องหลังนะครับ แล้วก็นี่ครับเกรด Z แล้วก็โลโก้นะครับ 2.2 DDI MAXFORCE นะครับ ติดที่ตัวฝาท้ายนะครับนี่ครับสวยงามแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นสีขาวจากโรงงานแบบนี้นะครับสติ๊กเกอร์สวยๆนะครับคิ้วล้อนะครับ ซุ้มล้อสวยๆครับนี่ครับของ S-Sporty นะครับ พาชมล้ออีกครั้งหนึ่งนะครับ ล้อแม็ก 18 นิ้วนะครับ พร้อมยาง Bridgestone นะครับ ยกสูงเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับแล้วก็จะมีไฟเบรกนะครับ ไล่ฝ้าหลังนี่ครับพาชมสปอยเลอร์หลังคาอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่ครับแล้วก็มีกาบข้างนะครับนี่ครับตัวนี้ติดเสริมขึ้นมาเป็นชุดแต่งนะครับของ S-Sporty นะครับ มาดูด้านผู้ขับขี่นะครับนี่ครับแผงข้างเป็นดีไซน์แบบมิอุระดีไซน์นะครับ แผงข้างหนังนะครับ เดินได้สีบรอนซ์พับกระจกไฟฟ้ามีให้นะครับ แล้วก็ เบาะเนี่ยปรับสูงต่ำได้นะครับ เบาะหนังนะครับ นี่ครับพวงมาลัยก็พร้อม multifunction cruise control นะครับ มาวัดแบบ MID นะครับ รู้องศารถตัวนี้ก็ถือว่าดีไซน์มาเพียบพร้อมนะครับ รุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับของคุณลูกค้านะครับ เนี่ยครับตัวนี้ครับ มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับพาชมด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ชุดแต่ง S-Sporty นะครับแล้วแต่คุณลูกค้าสั่งได้นะครับ เป็นเจ้าของง่ายนิดเดียวนะครับ ดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ 5%หรือติดต่อที่ TikTok Facebook YouTube สมนึก ISUZU ออนไลน์นะครับ เบอร์มือถือและอะไรนะครับ 081 498 6781 ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมขอบคุณมากครับ